โอเค วันนี้มีรถดีๆมาฝากครับผมสำหรับ City คันนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นะครับ City คันนี้ครับผมปี 2014 นะครับผมโฉมนี้ดูโฉบเฉี่ยวมากเลย แล้วยิ่งเป็นสีดำครับผมเท่มากๆเลยครับสำหรับคันนี้ดูจากภายนอกนะครับผมสวยงามมากครับ นี่เปิดฝากระโปรงให้ดูด้วยครับผมดูครับชิ้นเดิมทุกส่วนนะครับผมเช็คน็อตอะไรเรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์คานอะไรต่างๆ เช็คให้หมดแล้วนะครับ เรียมมากครับคันนี้ ส่วนยางนะครับผมปี 2020 ครับผมยังขับได้สบายๆเลย ดูด้านหลังของโฉมนี้ครับโอ้โหสวยมาก พามาดูด้านในกันบ้างครับผมโอ้โหดูครบคัน เพราะตัวนี้เป็นตัว SV ครับเป็นตัวท็อปของปี 2014 นะครับ ดูครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับกุญแจมีให้ 2 ดอกนะครับ นะฮะ แล้วก็ด้านหลังเบาะยังไม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆ ส่วนไมล์รถคันนี้ขับไปแค่ 70,000 โลเท่านั้นเองก็เฉลี่ยขับเดือนละประมาณ 700 โลก็ถือว่าโอเคนะ ไม่เยอะมากเลย สำหรับใครที่มองหา City รุ่นนี้อยู่นะครับ ปี 2014 ครับ รุ่น SV นะครับผมโหรีบเลยนะครับ คันนี้สวยมากๆ แล้วเครื่องยนต์แน่นมาก เพราะผมลองขับแล้ว ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท อันนี้ลองคำนวณให้คร่าวๆครับผม ถ้าสมมติว่าดาวน์ 50,000 จะผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ผมมีโปรมาให้ ช่วยผ่อน 1 ปี เดือนละพันนะครับผมก็เท่ากับว่าปีแรกผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง โอ้โห รถสวยคุณภาพดีแถมผ่อนสบายกระเป๋าด้วย ใครสนใจติดต่อมาที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับ